ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเมื่อคืนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ วันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนลาวพัฒนาออก หนึ่งห้าสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ด ครับเลขล่างก็ออก สามเจ็ดนะครับเนาะ ครับก็เลขพ่อแต้มก็หลุดไปนะครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเพิ่นสุกมาตามกันต่อนะครับเนาะมาเบิ่งดูว่าสูตรใดแน่มันเข้าสูตรใดแน่มันหลุดนะครับ เบิ่งกันนำกันเนาะครับเนาะ ครับ เลขพ่อแต้มหกสูตรบ่มีเจ็ดจักกะตัว เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานะ มันเป็นที่ไปที่มาของที่หลุดไปเลยนะครับ แต่ว่าสูตรที่มันเดินมันก็ยังเดินดีอยู่ ครับคือยังสูตรนี้นะครับ เนี่ยสูตรล่าสุดสูตรนี้ ครับศูนย์กับหนึ่งมันก็มาไปไปบนครับ เอฟ ซี เนี่ย ไปเป็นหลักสิบบน ครับส่วนสูตรนี้สองสามสี่ก็ไป สามไปล่าง นะครับ สูตรนี้ก็หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งก็ไปบนสามก็ไปล่าง ครับ นี่ครับสูตรที่พ่อแต้มเอาไปจับกันสี่ห้าหกนี่มันหลุดไปเลย นะครับ ครับส่วนสูตรนี้เนี่ยสูตรสี่ห้าหกกับสูตรนี้มันส้นกันสี่ห้าหก ครับก็เลยหลุดทั้งสองสูตร สูตรนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งกับไป เข้าบน ครับวันนี้พ่อแต้มสิพามาเบิง สูตรที่มันเข้าเอาสังเกตสูตรนี้ครับศูนย์หนึ่งสองนั่นบ่ครับ สูตรล่าสุดสูตรที่มันเดินดีๆนี่ก็ศูนย์หนึ่งสองส้นกันสองตัว โอ้ส้นกันทั้งสามตัว ครับมาสังเกตเบิ่งงวดนี้อันนี้เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ สูตรนี้ศูนย์หนึ่งสอง บานนี้มันส้นกันอยู่ศูนย์กับหนึ่ง สูตรนี้ก็มาส้นอยู่ที่หนึ่ง เห็นบ่ครับ อันนี้พอเตรียมมันแปดเก้าศูนย์มันบ่เข้าก็เลยบ่อยากเว้าเรื่องของมันกับมันนี่มันก็มาได้จังซี่ครับนี่สูตรที่มันเดินนี่สามสี่ห้านี่ โอ้สองสามสี่นี่งวดที่ผ่านมาเข้าสามล่างวันนี้มันได้สี่ห้าหก ครับกับสูตรนี้กับบ่ส้นกันแต่ว่าสูตรนี้มันมาส้นกับสูตรนี้หนึ่ง แม่นบ่ครับ หรือที่เอาจังใด เอฟ ซี ส้นอันนี้ก็ส้นหนึ่งส้นหนึ่งส้นหนึ่ง หรือจะสองสูตรนี่ แต่ว่าสูตรนี้ก็เดินดีนะครับ สูตรนี้บ่หลุดท่านหลุดจักเทื่อนี่พิแต่ว่าไปบนไปล่าง นะครับ เตรียมก็เลยยังว่ามา นั่งวิเคราะห์อยู่ ศูนย์กับหนึ่งส้นกันศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่ง สองศูนย์นี่มัวนี่ศูนย์กับหนึ่งอันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสอง ขันมาเบิ่งใส่สูตรนี่ก็ส้นอยู่ศูนย์ หนึ่งกับสอง สรุปได้คือคือหนึ่งส้นหลายกว่าหมู่ นะครับ อันนี้ก็มาส้นขันมันเดินต่อศูนย์นี่ก็ส้นศูนย์อีก นะครับมันจะเดินต่ออีกมันก็ เดินมาดีอยู่ดูศูนย์นี่ก็ได้เพิ่งจะมาหลุดนี่ วันนี้พ่อแต้มสิเอาของสี่ พ่อแต้มจะเอาสูตรนี่แหละสี่ห้าหกนี่แหละมาจับกับ ศูนย์หนึ่งสอง แต่ว่าสองนี่พ่อแต้มสิบ่เอา นะครับ หรือจะเอาทั้งสอง ส่วนศูนย์กับหนึ่งเอาเอาเอาสูตรนี้คือเก่าหน่อยที่เนาะมาจับใส่กับสูตรนี้ นะครับ แต่ว่าบัดนี้พ่อแต้มสิเอาตัวนี้มาเป็นหลักสิบรอบหน่อยว่ามันเข้าหลักสิบมันหันหนึ่งที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับเอาศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกนะครับเนาะ ครับ วันศุกร์ ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีย หกหก พ่อแต้มเจ้าศูนย์กับหนึ่งคือเก่า เพราะมันชนกัน แต่ว่าหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ครับ พ่อแต้มจับเอาสี่นะครับได้ เอฟ ซี บัน บ่ต้องเอาเบิดคู่ตัว ครับพ่อแต้มจับเอา หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ครับ ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก พ่อแต้มมีจับให้หกคู่เท่านี้ ส่วนสองพ่อแต้มบ่เอาแต่ว่าถ้า เอฟ ซี มักเก่าเด้อครับเด้อสองสี่สองห้าสองหก นะครับ จับไปก็ลายคือหน่อย เอฟ ซี เนาะ เอาพ่อแต้มตัดออกสองนี่ ครับพ่อแต้มจับให้หกหางซ้ำนี่ นะครับ เตรียมเน้นให้นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี พ่อแต้มก็ลิตุนเนาะครับเนาะมันจับหลายๆปานนี้กันไป กลับตัวพร้อมมันก็เป็นเลขหลายตัวเห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับพ่อแต้มเด่นที่หนึ่งนะครับ นี่ เด่นหนึ่ง วันที่หนึ่งตัวเดียว คันฟันที่หนึ่งมีหยังครับหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก คันสมมติว่าบัตร เอฟ ซี เนาะครับเนาะพ่อแต้มเป็นคนนิสัยมักเลขหน่อยตัวนะครับเด้อแต่ว่า คัน เอฟ ซี มักสองกับสองสี่สองห้าสองหกจับเอาก็ได้นะครับ บัดนี้สมมติว่าพ่อแต้มฟันธงให้หน่อยสามหางนี่ คันเฮาไปกลับแม่นบ่ครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งมันก็เป็นเลขหกตัวมันก็บ่ได้หลายหางแม่นบ่ครับ ก็สิบ่ได้เสียเงินหลาย นะครับ พ่อแต้มจับให้ซ้ำนี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับก็เอาไปเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกันเด้อครับเด้อผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มจับให้หกหางซ้ำนี้ นะครับ ส่วนสองก็คือพ่อแต้มเว้าน่ะมักกะจับเอาสองสี่สองห้าสองหก แต่ว่าศูนย์กับหนึ่งเนี่ยมันจะส้นกันหลายนะครับ นี่ครับ เอา จับจอจอไปเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับพ่อแต้มก็ขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ได้นะครับ แต่พ่อแต้มก็ว่ามันกันกองคักอยู่เนาะครับเนาะเบิ่งนำกันสูตรมันก็ได้สูตรได้เข้าสูตรได้หลุดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพ่อแต้มขอให้สุขๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม